ไก่ทอดหนังเกล็ดแบบนี้เลยนะครับ เกล็ดกับกรอบสวยงามมาก ไก่ก็จะเป็นนี่นะครับ ปีกไก่บนแล้วก็จะมีสันในไก่นะครับ นี่ก็ซื้อมา กิโลละ80 บาทเท่าๆกัน โอเค เราก็จะหมักเกลือนะครับ หมักเกลือ นี่นะครับ เกลือก็ใส่ไปประมาณนี้ ในกระมังนี้ประมาณ1.5 กิโลนะครับ หมักเกลือไปแล้วมีอะไรอีกอะพริกไทยดินี่นะครับพริกไทยดำนะครับเอาไปโขลกแล้ว นี่ เราต้องมีความหวานด้วยนะเดี๋ยวจะเพิ่มความหวานด้วย น้ำตาลนะครับต้องมีน้ำตาลด้วย นี่ผงปรุงรสนะครับนี่ผงปรุงรสจะเป็นไก่หมูอะไรก็ได้ตามชอบนะครับแล้วแต่ที่บ้านจะมี ขยำให้เข้ากันเลย นี่นะครับ ขยำแล้วก็หมักไว้ อันนี้เราจะขยำนานๆหน่อยนะครับ แบบว่าให้เข้าเนื้อเลยนะครับ นี่ หอมมาก โอ้ยหอม เข้ากันดีแล้วนะครับ ก็จะพักหมักไว้2 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวจะมาทอดกันนะครับ น้ำมันนี่ใส่เยอะๆเลย เราจะทอดในหม้อนะครับ เพราะว่าเขาจะมีความสูง มันจะได้ไม่เปลืองน้ำมัน แต่ถ้าเกิดว่าเราไปทอดในกระทะเนี่ยก็จะบานนะครับ บาน แล้วกว่าจะไก่เนี่ย น้ำมันต้องท่วมไก่ โอ้โหกระชอกเลย นี่นะครับใส่ไป3 ขวด 3 ขวดจะพอหรือเปล่าก็ไม่รู้ดิ นี่ ดูว่าให้เขาท่วมไก่นะครับ แบบไก่นี่มันต้องลอย กระชอกไปเลยนะครับ นี่นะครับ โดน ตากล้องไปแล้ว โดนป่ะ
โดน
โดน
โดนสามโดนหมดเลย
นี่ครับโดนหมดเนี่ยเลอะเทอะมาก แป้งที่ใช้คลุกไก่นี่ก็จะเป็นแป้งสาลีนะครับ นี่นะครับ แป้งสาลี ใส่ไปเลย1 ถุง1 กิโลกรัม ใส่หมดเลย นี่นะครับซื้อมาครับ35 บาทครับใส่หมดเลย ก็ดูตัวอย่างเข้ามา ดูช่องไหนมาไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไก่ที่หมักไว้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ปีกไก่บนก่อนแล้วกันนะครับ เอาปีกไก่บนก่อน นี่นะครับ เอาปีกไก่บนน่ะเอามาคลุกแป้ง แต่ทำทีละ step นะครับ ทีละอย่าง อันนี้ปีกไก่บนนี่คือ1 กิโลกรัมเลยนะครับ นี่นะครับ ซื้อมา1 กิโลกรัมหมดเลยทีเดียวเนี่ยดู ทีเดียวเลย นี่ หมดแล้ว1 กิโลกรัมมีเท่านี้แหละ เสร็จแล้วเราก็คลุกแป้งเลย นี่ครับแป้งก็เป็นแป้งเพียวๆนะครับ ไม่ได้ผสมอะไรเลย นี่เขาบอกแป้งต้องเยอะนะครับ แป้งต้องเยอะ จับแล้วนุ่ม นี่ครับเขาบอกมา ก็ตามตัวอย่างเข้ามานั่นแหละ ไม่ได้คิดเองอะ นี่นะครับโอ้โหนุ่มมากดูดิ แต่แป้งเยอะขนาดนี้มันนุ่มได้ไงนะ คลุกไปเรื่อยๆนะครับให้แป้งเนี่ยเขาแบบว่าเคลือบไก่ทุกอนูเลยนะครับนี่ครับคลุกๆแล้วขยำขยำดูก็ได้นี่แบบนี้นะครับคลุกขยำขยำขยำเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับโอ้โหแป้งนุ่มมากเสร็จแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัด สะบัดสะบัดแล้วก็ไปแช่น้ำนะครับนี่ครับแช่น้ำเลยชึบนี่ สะบัดให้ทั่วนะครับ แช่น้ำไว้ สะบัดสะบัดชนกันดินี่แหละแช่น้ำ สะบัดแล้วก็แช่น้ำนะครับเดี๋ยวก็หาไม่เจอนะครับหายเจอหายทั่ว อันนี้ทำเลยดิ
แล้วทำอะไรอีกคะ
เอ้าแช่น้ำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวกลับมาแช่คลุกแป้งเหมือนเดิม สองรอบสองรอบ เราต้องการให้เขาขึ้นเกล็ดนี่ขนาดยังไม่อะไรเลยนะรอบเดียวนี่ยังขึ้นเกล็ดเลยเนี่ยดูดินั่นเดี๋ยวจะสองรอบสองรอบ1 กิโลเลย พอ อะไรพอเนี่ยพอ ในตะแกรงเนี่ยพอ นี่นะครับชุบน้ำนะครับชุบน้ำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไว้ทั่ว โอเคนะครับสัมผัสน้ำทั่วถึงแล้วนะครับก็เอาขึ้นมาพัก สะเด็ดน้ำพักสะเด็ดน้ำก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวปรับพื้นที่แป้งก่อนให้ทั่วถึง โอเคเสร็จแล้วก็เอาไก่นะครับมาใส่เหมือนเดิมนี่แบบนี้ และในการสัมผัสไก่เนี่ยมือเราเนี่ยห้ามสัมผัสไก่นะครับต้องใช้แป้ง นี่ มือเราต้องสัมผัสแป้งนะครับอย่าสัมผัสไก่นะครับนี่แบบนี้นี่นะครับคือ เดี๋ยวเขาจะมีน้ำนะครับเราจะได้ไม่ติดมือนะครับนี่แบบนี้เนี่ย ถ้ามีถุงมือก็ดีนะครับไม่สัมผัสแป้งเลย อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับ ใส่ไปแล้วตอนแรกขี้เกียจใส่แล้ว นี่เห็นป่ะไม่ติดเลยเห็นป่ะเนี่ยดู ถ้าเกิดมือเราสัมผัสน้ำเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหแป้งติดมือนี่ครับนุ่มนวลนุ่มนวล นี่นะครับเทคนิคการคลุกเราก็จะคลุกไวๆเลยครับไวๆ ชุบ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 นี่ครับ ม้วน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 นี่นะครับขึ้นมา ไวๆไวๆเลย คลุกไปเรื่อยๆ คลุกไปเรื่อยๆนะครับประมาณสัก 2-3 นาที นี่ครับคลุกไปเรื่อยๆ ธรรมดาต้องใส่แมสนะครับจะได้ แป้งไม่เข้าปาก แต่ทีนี้ตอนนี้จะพูดให้มันชัดเจนนะครับก็เลยไม่ได้ใส่แมส นี่ครับคลุกไปเรื่อยๆดีนะครับก็คลุกมาได้ประมาณ2 นาทีนะครับก็เดี๋ยวจะคลุกอีก ยังไม่หยุดยังไม่หยุดนี่นะครับผมก็คลุกไปเรื่อยๆ นี่นะครับเราก็ตลบตลบตลบหมุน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 แบบนี้นะครับนี่นี่นี่เห็นป่ะ นี่ให้เขาแบบกลิ้งไปกลิ้งมางงงงงงหมุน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 อยู่เนี่ยนะ มาครับมาเสร็จแล้วเราก็จะมานี่นะครับสะบัดสะบัด นี่ครับแล้วเขาก็จะขึ้นเกล็ดสวยงามแบบนี้นะครับนี่ครับดู ขึ้นเกล็ดสวยงามเลยนะครับน้ำมันเนี่ยเราก็วอร์มไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ประมาณไฟกลางๆน้ำมันท่วมๆเสร็จแล้วก็ใส่เลย ชึบ โอ้ใส่ลงไปแล้วแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เราก็จะใส่ไป ทีละคู่ทีละคู่นี่ สะบัดสะบัดสะบัด ไฟกลางๆนะครับไฟกลางๆโอ้โหนี่คู่นี้เกล็ดสวยงามมาก ใส่ลงไปเลย ถ้าเป็นแบบกระทะเนี่ยเขาก็จะบานนะครับก็จะเปลืองพื้นที่เปลืองน้ำมันนะครับเปลืองน้ำมันกว่าจะท่วมไก่นี่ นี่แล้วก็จะเป็นทอดในหม้อ นี่ขนาดไม่เปลืองนะว่าฟาดไป3 ลิตรเลยเนี่ย3 ขวด ตอนนี้ก็ทอดมาได้5 นาทีแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นเกล็ดสวยงามนะครับแต่ว่าสีของแป้งเขาก็ ยังไม่ได้เข้มอะไรเลยนะครับยังจืดๆนะครับก็ทอดต่อไป ตอนนี้ก็ทอดไก่เป็นเวลา 12 นาทีแล้วนะครับนี่นะครับไก่เราก็หน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไก่ขึ้นมาก่อนเลย นี่ครับตอนนี้นะเกล็ดสวยงามมาก พักเสด็จน้ำมัน สันในไก่ก็อาจจะทำเหมือนกับปีกไก่บนของเรานะครับนี่นะครับก็เหมือนกันเลยนี่นะครับก็จะเอามาคลุก แป้ง แห้งๆก่อนนะครับยังไม่ได้ชุบน้ำ อันนี้เราก็จะต้องแบบขยำขยำขยี้นะครับให้เขาสัมผัสแป้งอย่างทั่วถึงนะครับนี่ ขยำไปเรื่อยๆ จุ่มน้ำ เมื่อกี้แป้งมันก็ไม่ค่อยเกาะนะ เราไม่ต้องสะบัดดีกว่ามั้งรอบนี้ลองไม่สะบัดดู นี่นะครับก็ จุ่มอย่างนี้เลย ดูดิว่าแป้งเขาจะเกาะดีไหม โอ้โหนี่ขนาดจะไม่จุ่มน้ำทอบเดียวครับโอ้โหเกล็ดขึ้นหึ่มห้ำเลยเนี่ยอันนี้เราจะไม่สะบัด ไม่สะบัดใส่ลงไป นี่นะครับก็จุ่มน้ำเป็นเวลาสักครึ่งนาทีนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นมาสะเด็ดน้ำ จุ่มน้ำดีๆโอเค ใส่คืนชึบ นี่นะครับมือไม่สัมผัสไก่นะครับเอาแป้งมาคลุมไว้ แบบนี้ แล้ว ขยำเลย คลุกเขาเลยนะมาขยำขยำเลยวะ นี่แบบนี้เนี่ย โอ้โหนี่ไก่กอดไก่กอดกันเป็นก้อนครับแยกกันก่อนแยกกันก่อน นี่ แยกกันแยกกัน มาครับมาดูสันในไก่มั่ง โอ้นี่เกล็ดเขาขึ้นแบบอย่างนี้เลยนะครับอันนี้เป็นสันในไก่นะครับไปครับใส่เลย ปึ๊บ ไปกลางๆเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อกไก่ก็ทอดได้แล้วนะครับ ได้แล้วก็คือได้แล้ว
ไม่ใช่โอ ไม่ใช่โอ๊ก
ฮะ
สันในไม่ใช่เหรอ
สันในไก่เหรอเอาพูดผิดเหรอ อ๋อ ไก่เราจะทอด2รอบนะครับเพื่อความกรอบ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 นะครับนี่นะครับก็ รอบสองนี่จะใช้ไฟแรงเลยนะครับใช้ไฟแรงแรงมาก นี่ อันนี้ก็น้ำมันเพิ่งจะทอดรอบเดียวนะครับ2รอบก็เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวที่เขาขุ่นๆเพราะเป็นแป้งนะครับเดี๋ยวพอเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยเดี๋ยวแป้งเขาตกตะกอนครับน้ำมันเขาก็ใส ใสหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ทอดประมาณ1 นาทีนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสีสันประมาณนี้พอ สันในครับต่อเลย แป้งที่เหลือนี่เดี๋ยวจะเอามาร่อนนะครับเอามาร่อน นะเดี๋ยวจะมาร่อนดูนะครับว่าเหลือเท่าไหร่เขาจะมีความชื้นเปียกๆอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าร่อนลงมาแล้วเนี่ยก็เก็บไปใช้ต่ออีกได้นะครับนี่ ไม่ลงเลยวะเฮ้ยแป้งที่เหลือนี่จะมาร่อนนะครับร่อน นี่นะครับที่เขาลงมานี่ก็จะเป็นแป้งแห้งๆนะครับก็เดี๋ยวเก็บไปใช้ต่อได้นะครับ ส่วนแป้งเนี่ยนี้ก็เดี๋ยวจะไป ผสมน้ำก็ไปทำเป็นชุบแป้งทอดอะไรก็ได้นะครับจะเป็นไข่จะเป็นไก่หรือจะเป็นกุ้งหรือจะเป็น ผักอะไรก็ได้นะครับชุบแป้งทอดนะ เทสระบบเทสความกรอบ ปวดขาแน่เสร็จแล้วครับไก่ทอดเกลือ นี่นะครับก็จะไปหน้าโรงเรียนหรือจะไปตลาดนัดก็ได้นะครับก็แล้วแต่ตามชอบเลยแล้วแต่จะหาลูกค้าได้ที่ไหนก็ไปเถอะ มาครับมาครับชิมกันเลย นี่นะครับก็ให้เด็กๆกินนะครับ น้ำจิ้มก็แล้วแต่นะครับจะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศมายองเนสก็ตามชอบเลยนะครับ นี่ครับเด็กๆเพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปให้เขากินที่โรงเรียนนะครับ เอาไปแล้วนี่หว่า ไปครับโอ้ยโอ้โห น้ำจิ้มมาไม่ทันนะครับก็เด็กเพิ่งกลับจากโรงเรียนหิวแล้วครับหิวแล้วครับผม นี่ ก็ เจนี่กินเปล่าๆนะฝืดคอครับผมเอ๊ะอย่างนี้ต้องมีน้ำนะครับน้ำแดงๆดำๆหรือยังไงดีเนี่ยเอ๊ะ หรือจะเป็นสีเหลืองดีมีฟองไหม
ไม่ได้
ไม่ใช่เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ กินนี่กินยังไงวะเนี่ยกินลืมตาปะเนี่ย แท้กันเพลินๆนะครับสำหรับเด็กๆนะครับนี่ครับดูครับดู นี่ครับไก่เขาจะมีริ้วมี แบบนี้นะครับแต่เมื่อกี้ไปตลาดนัดมาโอ้โหเกล็ดเขาใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะอันนี้เราก็ไม่ใช่มืออาชีพอะนะแต่ก็ใกล้เคียงอ่ะโอเคใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับก็เป็นสูตรแบบนี้นะครับ ไก่ทอดง่ายๆเลยนะครับนี่นะให้เด็กกินนะครับผม หลอกเด็กได้ง่ายๆ